มั่นใจครับว่าเกิดจากความรักจริงๆ แล้วก็ผมว่ากลั่นกรองมาดีระดับหนึ่งนะครับ วิดีโอตั้งแต่หมายเลข 673 จนถึงหมายเลข 678 หรือวิดีโอต่อๆไปเนี่ย มันคือการ ที่คนเราต้องไปลองจริง ใน 5 ปม ลองแล้วดึงมาใช้ ลองแล้วดึงมาใช้ จุดสำคัญครับก็คือการเร่งสมรรถนะ เร่งสมรรถนะก็คือเราใช้การ 5 ปมนี้ได้ดียิ่งขึ้น มันก็จะมี การลอง คือต้องไปปฏิบัติเพื่อเร่งสมรรถนะ นะครับ มันเหมือนกับการที่จะทำให้ แร่กัมมันตภาพรังสีเนี่ย ธรรมดามันยังใช้ประโยชน์ไม่ได้นะ แต่ถ้าเขาจะเอาเป็นเชื้อเพลิงในเตาปฏิกรณ์เนี่ย ที่เป็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ย เขาต้องเร่งสมรรถนะมันเพื่อให้มันเข้มข้นมากยิ่งขึ้น อะตอมของมันนะครับ อะตอมที่สามารถเปล่งประกายนิวเคลียร์ได้ แต่ถ้าเป็นระเบิดอะตอมเนี่ยระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยเขาต้องเร่งสมรรถนะให้อะตอมมันมีความเข้มข้นขึ้นอีก เช่นเดียวกันครับ ความเข้มข้น ความคมชัด การที่เรากลั่นกรอง แต่ละปมแล้วดึงจุดสำคัญมาใช้เล่นไปเรื่อย ซึ่งผมก็ยังไม่เก่งนะ แต่ผมเชื่อมั่นว่าหลายหัวดีกว่าหัวเดียว ถึงได้มาขอร้อง ให้พวกเราบอกต่อวิดีโอนี้ให้ ในการเร่งสมรรถนะไปตามลำดับ ทุกท่านครับ การที่ เรากลั่นกรองหน่อยตัวเลือกของเรานะครับ เราไปทำทันทีนะครับ เราไปทำทันทีในสิ่งที่เราเห็นว่าดี พลาดเราก็เริ่มใหม่ การทำแบบนี้บ่อยๆ มันจะกลั่นกรองยิ่งขึ้น มันจะกลายเป็นพลังเคย นี่คือจุดเร่งสมรรถนะที่1นะครับ เราเข้าใจกระจ่างแล้ว 5 ปม เราดึงความเข้าใจมาใช้ จากนั้นเนี่ย ไปทำบ่อยๆ ไปทำทันที นิสัยของการที่รีรอกับไปทำทันทีมันต่างกัน การที่เรากลั่นกรองแล้วก็ ทำทันทีในสิ่งที่เราเห็นว่าดีขึ้น เราปรับปรุงแก้ไขไปตลอด นั่นแหละนะครับ มันจะแบบ ไปถึงจุดของมันอย่างแน่นอน จากนั้นเนี่ย สิ่งหนึ่งซึ่งจะช่วยเร่งสมรรถนะก็คือคำว่า ฉลาดช่างกล้าเล่น การที่เราฉลาดกลายเป็นเหมือนเด็กเหมือนเกิดใหม่ แล้วไปฟูมฟักพลังนี้เนี่ย เคยเห็นไหมครับ นิสัยที่เราสะสมมานานในการที่รีรอ ไม่กล้าคิดไม่กล้าทำหรือบางทีได้แต่คิดแต่ไม่กล้าไปลงมือทำ ผมไม่บอกว่าให้พวกเราทำในสิ่งที่มันไม่ดีนะครับ แต่ผมใช้คำว่าฉลาดช่างกล้าเล่น ไม่ได้บอกว่าให้เราย้อนกลับไปเป็นเด็ก แต่เสมือนเป็นเด็กดี เราเป็นผู้ใหญ่นี่แหละ มีวิจารณญาณอะไรครบถ้วน แต่การที่เราไปลอง5ปมมาสักระยะหนึ่งแน่นอนครับ พลังชีวิต พลังความเข้าใจ การที่เคยทำเคยเล่นนะครับ แต่ เราพัฒนาให้ไปถึงจุดที่เป็นพลังของช่างกล้าเล่น ซึ่งผมก็ยกตัวอย่างไปหมดแล้วนะครับ บอกวิธีใช้ไปหมดแล้ว ผมอาจจะจำได้หรือจำไม่ได้ไม่ว่ากัน เดี๋ยวค่อยเปิดฟังซ้ำเพราะว่าในระหว่างนี้เนี่ย ก็มีคนมาคุยด้วย มันก็ไม่ได้อัดต่อนะครับ ก็ไม่เป็นไร จากนั้นครับ ผมมาเจอคำหนึ่ง ผมใช้คำว่า เชี่ยวชาญกล้าหาญอ่ะมันเป็นอย่างนี้ครับ คนเราเนี่ย เราอยากไปรบใช่ไหมเกณฑ์ใครก็ไม่รู้ เอาอาวุธให้โยนอาวุธให้ต่างคนต่างอาวุธมาแล้วตั้งกองทัพฝึกวันสองวันแล้วไปรบเป็นยังไงครับ เอาอีกคราวนี้นะครับ เริ่มเอามาฝึกอย่างเป็นอย่างดีเริ่มรบเข้าขากันแล้วไปรบ จากนั้นฝึกเข้มฝึกพิเศษด้วยกิจกรรมพิเศษของหลักสูตรรบพิเศษโอ้โห ความเชี่ยวชาญและกล้าหาญ มันเป็นสิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นมาได้ด้วยกระบวนการด้วยกิจกรรม นะครับเชี่ยวชาญกล้าหาญ เท่านั้นยังไม่พอครับ เชี่ยวชาญกล้าหาญเนี่ยชาญชัยเนี่ยนะครับ นึกถึงสหายร่วมรบ ที่รบ ทั้งแพ้และชนะ มาหลายๆสมรภูมิ หน่วยงานนะครับหน่วยรบ ที่ส่งต่อชื่อหน่วยเกียรติประวัติของหน่วย รุ่นสู่รุ่น นักรบเกิดมาก็จากไปเกิดมาก็จากไปแต่เกียรติภูมิของหน่วยสิ่งที่เล่าขาน การสืบสานทั้งการฝึก วัฒนธรรมของหน่วยสืบสานมายาวนานโอ้โห กล้าหาญ เชี่ยวชาญกล้าหาญชาญชัยด้วยและ เป็นปกติ มันมีทั้งความฮึกเหิมลุกรบและความสุขุมนุ่มลึก ดีได้เป็นปกตินะครับ วิดีโอนี้เนี่ยผมกำลังพูดถึงอะไรครับผมไม่เก่งผมไม่รู้แต่คนที่หยิบกระดาษปากกา เริ่มต้นจากวิดีโอหมายเลข673ผมไม่ได้บอกให้เป็นนักรบ แต่ผมบอกว่าเราจะไปทำกิจการเราจะสร้างชุมชนพลังดี เราจะสร้างศูนย์พัฒนาศิลปะวิการทั้งปวงเราจะเป็นกลุ่มคนที่มาเริ่มคุยกันในวันแรก แล้วปรับเข้าหากัน จากนั้นเนี่ยเริ่มคุยกันวันที่2เริ่มรู้ว่าเราคุยกันถูกคอเราเข้าอกเข้าใจกันยิ่งขึ้นเริ่มไปทำอะไรบางอย่างร่วมกันเพื่อการอยู่การกิน การหาเงินของพวกเราเป็นกิจการเป็นธุรกิจของพวกเราแต่มันต้องผ่านความกระจ่างในปมต่างๆและการเร่งสมรรถนะมาตามลำดับ นะครับ ทุกท่านครับการไปถึงสภาพ เชี่ยวชาญกล้าหาญชาญชัยหรือ ทำได้ดีเป็นปกติ มีทั้งบทเรียนมีทั้งองค์ความรู้มีทั้งทิศทางของการพัฒนา อยากให้ลองจริงๆนะครับถ้ากราบขอร้องได้ก็คือขอร้องให้บอกต่อวิดีโอนี้ไปทั่วไทยเพราะว่าสภาพที่คนไทย เจอจุดเล่นแล้วเล่นได้ดียิ่งยิ่งขึ้นคือเจอจุดที่จะทำจะคิดจะพูดจะทำเนี่ยที่มันกระชับที่สุด5ปมนี้แหละ ผมว่ามันเป็นกลยุทธ์อะไรนะครับมันเป็นข้อมันเป็นอะไรของท่านแล้วแต่ท่านจะไปนิยาม และเสริมแต่งได้เองแต่แนวคิดของการที่มาเล่นวันแรกไม่เก่ง แล้วเล่นไปเรื่อยเพิ่มสมรรถนะเข้าไปตามลำดับ ผมชื่อดามธีรธรรมานุษย์ครับผมไม่เก่งครับผมเพิ่ง พ้นจากความ พลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากความไม่รู้จากข้อเสียของตนเองมาทั้งชีวิต คนเราเขาเรียกว่า ผิดเป็นครูนะครับ บทเรียนจากความผิดพลาดของชีวิตมันสอนเรา แต่เราก็ยังอยากได้ใคร่ดี อยากมีชีวิตอยู่ท่ามกลาง ทีมที่เจอหน้ากันแล้วรู้สึกว่าดีจัง ดีจังเลยนะครับ การรู้ปมรู้จุด รู้ วิถีทาง รู้อะไรที่จะเล่น และ เล่นยกระดับไปทีละขั้นทีละขั้น รู้ว่าจุดใดของการปฏิบัติที่จะนำไปสู่การเร่งสมรรถนะ อาจจะไม่ใช่คำที่ผมพูดมาทั้งหมดก็ได้นะครับ แต่เป็นคำและเทคนิควิธีและจุด ที่ดีจริงๆที่ พวกเรา ที่แต่ละกลุ่มนะครับ คือในกลุ่มของเราจะมีคนที่ปิ๊งไอเดียออกว่า โอ้โห สิ่งนี้แหละเป็นสุดยอด ซึ่ง วิดีโอ 678 อยากให้ไปดูว่าไปพิสูจน์ร่วมกันว่า สิ่งที่ผมจะนำเสนอนี้เนี่ย สุดยอดหรือไม่นะครับ อยากให้ลองไปดูจริงๆ ขอบคุณมากครับ